สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะกลับกันมาต่อกับ เอ่อ กับเกม Five Nights at Freddy ในคืนที่สามกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน โห มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเสียงไม่เปิดเนี่ย โอเค continue มา จะรอดไหมเนี่ยคืนนี้ จะบ้าตาย โอเคมา ดูก่อนเลย อย่าไปไหนนะ คืนนี้รู้สึกว่าฟอกกี้จะดุด้วยแหละ ชิก้าก็ด้วย อันนี้ อู้ ชิก้า อืมมือ มาถึงก็แบตเหลือเก้าสิบเจ็ด มารับโทรศัพท์ ไม่ โอ้ย เร็วเวอร์ ปิดก่อน ยังไม่มาใช่ไหม เนี่ย คืนนี้เลยนี่แหละที่ต้องกังวลชิก้า อู้ กังวล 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 อุ้ย เดินมาแล้วเหรอ แบตนี่ก็ลดจัง เฮ้ย อะไร โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มากันซะนะ อย่านะ อย่า โอเค พี่เป็ด อยู่ตรงนั้นแหละนะ โอ้ กลับไปแล้ว กลับไปตรงนั้นแหละดี เออ กลับไปตรงนั้นแหละ หนึ่งแล้ว ตีหนึ่งแล้ว ไม่มีอาการผิดปกติใดๆ โอ้ คืนนี้รู้สึกมันสบายแฮะ แต่เหลือแบตเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เฮ้ย เสียง เสียงฝีก้าว อ้าว พี่เป็ดหาย อ๋อนี่ ปิด ไหนดูสิ เอ้า ไอ้เป็ด อ๋อ มาลื้อของกินอยู่ตรงนี้ อย่านะ อย่าให้กูรู้นะ อย่าให้ตูรู้แล้ว เอ้า พี่เป็ดไม่อยู่แล้ว ไม่ชอบเลยอาการแบบนี้ จะรอดไหม วาย โอ้ ปิดก่อนเลย มันดีไหมเนี่ย ตีหนึ่งเองนะ เอ้ย ตีสองแล้ว โอเค พี่เป็ดนี่โหดจริงๆเลยตอนนี้ ตอนนี้ตรงนี้แล้ว เฮ้ย เดินมาแล้วเหรอ ใครเดิน โอ้โห เขาบอกว่าห้ามวิ่งก็ยังจะวิ่งอีกนะ โอ้ โอ้โห ไม่หิว เฮ้ย เสียงใครเดิน ไปยัง ไปยัง ยังไม่ไป เนาะ ดู ดูเขาทำ แม่ สี่หกแล้ว แพ้แน่ ต้องปล่อยวาง ไปยัง โอเค ไปแล้ว ไปไหน โอเค ไปตรงนั้น เปิด เอาเปิด ตรงนั้นด้วยนะ Playtime เป็นเหลือสี่สิบแล้ว สี่สิบแล้ว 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 มีคนเดินมา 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 อยู่ไหน อืม นี่เลย ทำไมวันนี้พี่ตาย ก็ก็จะพูดพอดีทำไมวันนี้พี่ตายไม่ขยับเขยื้อนเลย อยู่ตรงนั้นไว้นะ อย่า อุ้ย โหยังอยู่ สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือพี่ต่าย มาแล้ว เริ่มมาแล้วไง อืม เสียง เสียงตีน เฮ้ย พี่หมี โห พี่เป็ด พี่ตายอ่ะ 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 อู้พี่ตาย อุ้ย พี่หมี พี่หมีมาแล้ว พี่หมีมาขึ้นสามเหรอ โอ้โห พี่เป็ด เสียงมันแต่ไกลเลยนะ พี่เป็ดอยู่ห้องนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ ตัวนี้ตรงนี้ตานี้คือพี่หมีนะ พี่หมีออกมาแล้ว เอ้า ชิบหายแล้วไง ตีสี่แล้ว ตีสี่แล้ว รู้สึกว่าง่ายนะ โอ้ พี่ พี่เป็ด เอ้ย พี่ตาย ไม่นะ ไม่นะ อือหือ ปิดเลย แบบนี้ปิดเลย มาดูพี่ พี่ต่ายไม่ค่อยมาเลยครับวันนี้ อย่าพูด เดี๋ยวพูด เดี๋ยวเข้ามาจริงๆ อุ้ย ไม่น่าพูดเลย สมพรปากเขาเรียก เอ้า เสียงคนเดิน มีใครเดิน โอ้โห มันยิ้มหน้าไปแต่ไกล โอ้โห พี่เป็ด เอ้ย พี่ตาย พี่ตายกับพี่เป็ดมาขนาบข้างเลยครับ พี่เป็ดขอเปิดก่อนนะ พี่ตาย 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 เฮ้ย เฮ้ย พี่ตาย เอ้ย พี่เป็ด โอ้ แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อุ้ยเฮีย no อย่า เทคนิคครับ เทคนิค เอ้ย โอ้ เสียงอยู่ใกล้ๆ เสียงเดิน ไม่ อย่าอัดติดตัดคลิปดีไหมเนี่ย โอ้ อืม พอดีเป๊ะอีกแล้ว เกือบตาย เกือบมาก โอ้ยร้องไห้แล้ว เกือบมาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบายกันก่อนนะครับ ก่อนนะครับ อ่า บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องตัดคลิป อุ้ย มาถึงก็เอาเลยหรือ ตอนนั้นก็ขอบายกันก่อนนะครับ